สวัสดีครับผมพี่น้องกับผมเนาะสวัสดี ทุกท่านกับผมเนาะชาวเกษตรบ้านนาสองและชาวเกษตรทั่วไปกับผมเนาะ มื้อนี้ก็ช่องเกษตรบ้านนาสองก็มีความรู้ดีๆมาบอกพี่บอกน้องคือเก่ากับผมเนาะ ของเกษตรกรเลี้ยงงัวคนบ้านเฮากับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้าเป็นตอนที่สองเนาะว่าการเลี้ยงวัว ที่เรา จะ ดูแลรักษาหรือการชอบวัวการรักวัวเนาะพี่น้องเนาะ หรือเฮาสิเลี้ยงตามกระแสพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิเว้าเป็นตอนที่สองครับผม อี พี สองเนาะว่าเฮาสิ ตอบคำถามตัวเองได้อย่างไรเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮาสิ เป็นคนจั่งใดเนาะเป็นคนจั่งใดก็คือว่าเฮาชอบในทางทิศทางใดเฮาชอบงัวอีหลีบ่หรือเฮาบ่ชอบหรือเฮาแค่ ต้องการที่จะเลี้ยงตามกระแสก็คือช่วงนี้อันตั๊กแตนดังแหละพี่น้องเนาะคือเขาเลี้ยงตั๊กแตนแหละพี่น้อง ตั๊กแตนปาตังกาแหละพี่น้องคนก็เลี้ยงตามกระแสคนก็เลี้ยงบ่เป็นเนาะแล้วแต่จังหวะพี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่ความแตกต่างกันไปของแต่ละเกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮาสิ ถามตัวเองได้ว่าจั่งใดว่าเฮาสิชอบงัวอีหลีบ่หรือเฮาบ่ชอบหรือเฮาแค่ เห็นเขาเลี้ยงเฮาก็เลี้ยงนำเขาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ผมก็ สิมาเล่าให้ฟังนะเป็นตอนที่สองนะคลิปก่อนเคยมีกับผมเนาะว่ามันเป็นจั่งใดนะ เริ่มที่เลี้ยงตามกระแสคือเก่าก่อนพี่น้องเนาะเลี้ยงตามกระแสก็คือว่า เห็นเขาเลี้ยงหลายๆเนาะพี่น้องเนาะหลายที่หลายหม้องหลายบ่อนเนาะ ก็อยากได้เนาะคืออยากอยากได้เห็นงัวเขาเลี้ยงงัวหลายก็อยากซื้อมาเลี้ยงคือเขาเนาะ ทั้งที่ว่าเจ้าของบ่มีความรู้หยังเลยแค่อยากได้แค่ว่างัวมันแพงมันแพงเนาะก็ซื้อมา ปั่นราคาพี่น้องก็ขายเล่นหุ้นเนาะปั่นราคาเพิ่นคิดว่าเอามาเก็งกำไรนะพี่น้องนะ คิดว่าเอามาเก็งกำไรไว้อืมจะได้ กำไรแบบว่าซื้อมาตัวหนึ่งสิตัวละหมื่นกว่าบาทหรือสองหมื่นสิขายได้สามสี่หมื่นสิคิดจั่งซี้นะพี่น้องนะแบบวัวแม่ลูกพี่น้องจั่งซี้เนาะสรุปง่ายๆวัวแม่ลูก หรือสายพันธุ์หยังแล้วแต่พี่น้องเนาะแล้วแต่ราคาดีจักหน่อยแหน่เพิ่นเอามาเลี้ยงไว้เนาะเลี้ยงไว้จักเดือนสองสามเดือนหรือหกเดือนหรือปีหนึ่ง เลี้ยงไปเลี้ยงมาพี่น้องมันก็ขายได้ราคาอยู่พี่น้องขายไปขายมาก็ได้เห็นกำไรเห็นผลอยู่ แต่ว่าสุดท้ายพี่น้องเนาะวัวตกราคานี่พี่น้องเนาะ งัวราคาลงพี่น้องก็ บ่ได้ดังที่คิดพี่น้องเนาะก็คิดว่า ยอมขาดทุนนะเลยต้องเทขายพี่น้องเนาะเทขายหมดคอกเลยนะมีสิบตัวนี่ก็ต้องขายหมดเพราะว่ายอมขาดทุนนะสุดว่า ลงทุนซื้อมา สามถึงสี่แสนสิพี่น้องเนาะ สองแสนก็ขายได้พี่น้องเพราะว่ายอมขาดทุนนะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ศึกษาตลาดการตลาดไว้นะว่า อันแผนรองรับอนาคตมันสิเป็นจั่งใดนะเพราะว่าเพิ่นแค่ว่าเพิ่นอยากได้งัวเห็นว่า ช่วงนั้นวัวมันแรงเนาะวัวมันมันแห้งแห้งคือว่าพี่น้องมันดังเนาะมันดังว่ากระแสแรงนะ งัวมีราคาขึ้นราคาขึ้นอู้งัวแพงเพิ่นว่าหาเงินซื้อกันนั่นว่าเพิ่นมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งพี่น้องเนาะเพิ่นไปทุ่มเทกับงัวเนาะซื้อมา สี่ห้าแสนมาเลี้ยงนี่หลายตัวอยู่มีงัวงามในงัวเนื้ออะไรเพิ่นเลี้ยงไว้นะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาพี่น้องปีหนึ่งสองปีแหละพี่น้องวัวงัวราคาลงปุ๊บก็เทขายนี่โอ้ย ขาดทุนอย่างใหญ่พี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องเนาะการที่เราเลี้ยงวัวตามกระแสเนาะเราไม่ได้ศึกษาการตลาดล่วงหน้าว่ามันสิเป็นผลอย่างไรพี่น้องเนาะ แต่สำหรับผมนี่พี่น้องครับผมผมไม่ได้เลี้ยงตามกระแสนะผมไม่ได้เลี้ยงตามใครทั้งสิ้น ที่ผมเลี้ยงนำคือผมเลี้ยงตามเมียผมกับผมเมียผมเพิ่นอยากได้งัวอยากเพิ่นว่าอยากงัวเพิ่นว่า มีเงินก้อนหนึ่งเพิ่นว่ามาเลี้ยงไว้ไปไปเฒ่าเพิ่นว่า มันคือสิดีพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเลี้ยงไว้เพื่อเอาลูกเอาหลานนี่นี่แหละ ความคิดอย่างงี้พี่น้องมันสิดีแล้วพี่น้องคิดว่าเอาลูกเอาหลานพี่น้องเฮาบ่ได้ว่าสิเอามาเก็งกำไรคือว่าเฮาฮักงัวแหละพี่น้องนะ ฮักงัว งัวทั้งหมดนั่น มันก็หลายตัวอยู่พี่น้องซื้อมามันหมุนๆไปหมุนมาแต่ผมซื้อมาปุ๊บสี่ตัวล่ะขายออกสองตัวว่าตัวแรกมันผสมบ่ติดพี่น้องเนาะผสมบ่ติดแม่ลูกแหละ ผมก็ขายออกมันได้ราคาคืนอยู่แต่ว่าผม ที่ผมเลี้ยงน่ะผมบ่ได้คิดว่าสิมาเก็งกำไรสิมาตามกระแสดอกผมเลี้ยงไว้ก็คือว่าผมอยากได้ลูกได้หลานมันพี่น้องอยากได้ปุ๋ยอยากได้ขี้ใส่ ต้นกล้วย ผักต่างๆแหละพี่น้องคิดซั่นล่ะแหละเมียผมว่าดีเลยเฒ่านะซื้อมาไว้เนาะเราบ่ต้องซื้อปุ๋ยเขาเพราะว่าปุ๋ยมันราคาแพงพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องแหละ ที่เราว่าต้องเลี้ยงตามกระแสแหละพี่น้อง เลี้ยงได้อยู่พี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องมีแปลงปลูกหญ้าให้ว่าพี่น้องเนาะปลูกหญ้ามาให้วัวด้วยนี่ให้ว่าพี่น้องนี่เป็นเป็นแปลงหญ้าของผมครับผม ที่ผมปลูกไว้ให้วัวครับผมเนาะนี่แหละพี่น้อง เราต้องศึกษานำสิเลี้ยงตามกระแสบ่สิเลี้ยงแบบใจมักบ่พี่น้องนี่แหละเนาะ อันนี้จะเล่าเป็นคลิปที่สองพี่น้องเนาะคลิปก่อนเคยมีครับผมเนาะนี่แหละพี่น้องนะ เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราเลี้ยงด้วยวิธีใดพี่น้องเนาะเราสิเลี้ยงตามกระแสบ่หรือเราสิเลี้ยงด้วยใจรัก หรือหรือว่าชอบซื่อๆหรือว่าแบบว่าเลี้ยงแบบว่า เราสิดูแลเขาได้บ่พี่น้องเนาะก็คลิปก่อนคลิปเว้าหลายอยู่พี่น้องแต่คลิปนี้บ่อยากเว้าหลายดอกพี่น้องเพราะว่าก็เคยมีอยู่นะเนาะคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็บอกให้ฟังเป็นภาพรวมเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเรานั้น ฮักงัวจริงบ่และมี อิหยังรองรับบ่รองรับก็คือว่ามีที่สถานที่ปลูกหญ้าให้วัวเพียงพอหรือยังเราจะเลี้ยงวัวจริงๆนะอืม ที่ผมบอกพี่น้องนี่ก็คือว่าอยากให้พี่น้องศึกษาก่อนพี่น้องเด้อผมศึกษาให้ละเอียดก่อนนะรายละเอียดของการเลี้ยงวัวก่อนว่ามัน จะง่ายหรือยากก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของเราและเราก็ต้องศึกษาคนที่ผ่านมาด้วยครับผมเนาะว่าหลายคนว่าการเลี้ยงวัวนี่ยากบ่ คันบ่ยากพี่น้องก็ลองลงทุนจักสองตัวก่อนพี่น้องก็ได้พี่น้องเนาะคูณละสามสี่หมื่นพี่น้องมาเลี้ยงเบิ่งพี่น้องเนาะ แต่ว่าต้องใช้ความอดทนนะพี่น้องครับผมนะ คนที่เลี้ยงวัวนะจะรักไม่พอนะพี่น้องชอบไม่พอนะก็ต้องความอดทนด้วยครับผมอดทนด้วยนะ อดทนเลี้ยงวัวด้วยเช่นว่า อดทนว่ามันใช้เวลานะพี่น้องนะวัวตัวแต่ละปีออกลูกมาปีละครั้งครับผมนะ ถ้าผสมไม่ติดเราก็ต้องจำใจขายครับผมนะเพราะว่ามันไม่ติดพี่น้องเนาะเพราะว่าเราเอามาทำพันธุ์กับผมเนาะ นี่แหละพี่น้องก็คลิปนี้ก็มาบอกพี่บอกน้องแหละพี่น้องเนาะว่าการเลี้ยงวัวก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยพี่น้องกับผมเนาะ เฮาบางคนก็เลี้ยงตามกระแสคือผมว่าแหละพี่น้องเนาะเลี้ยงตามกระแสก็ลงทุนหลายก็ขาดทุนกันหยังก็คอกก็ร้างพี่น้องซุมื้อนี้นะ ว่าเพิ่นว่างัวมันลงมันถูกเพิ่นว่า ก็เข้าใจอยู่พี่น้องมันมีหลายแง่หลายมุมหลายประเด็นพี่น้องเนาะบางคนอาจสิบ่เข้าใจก็หลายอย่างพี่น้องเนาะอันนี้อาจสิกระทบใครก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเด้อครับสำหรับคนที่เอางัวมาเลี้ยงและขาดทุนก็ต้องขอโทษด้วยครับผมเนาะเพราะว่ามันก็มีขึ้นมีลงพี่น้องเนาะ แต่ที่ผมเลี้ยงตอนนี้ผมไม่ได้เลี้ยงตามกระแสนะครับผมผมเลี้ยงตาม แฟนผมเขาชอบนะแต่จริงๆผมชอบบ่ แต่จริงๆผมไม่ชอบวัวเลยครับผมแต่ว่าผมต้องเลี้ยงครับผมเพราะว่าเอามาแล้วผมต้องเลี้ยงครับผมเพราะว่าผมต้อง เพราะว่าตอนนี้วัวก็ท้องแล้วพี่น้องเนาะท้องแล้วครับผมเพราะว่าเราก็ต้องทำใจต้องเลี้ยงวัวแล้วเพราะว่า ถ้าขายไปก็เสียดายครับผมนี่แหละคือว่าคนใจเริ่มรักแล้วพี่น้องหมดนี้ ใจเริ่มรักวัวครับผมนะนี่แหละพี่น้องก็ขอให้ พี่น้องผมเนาะไปศึกษากันดีก่อนครับเด้อพี่น้องศึกษาการตลาดน้ำพี่น้องการสิเลี้ยงงัวขายก็ ศึกษาตลาดก่อนว่าเฮาพอไปได้บ่ว่าเฮาสิไปเส้นทางสายนี้ได้บ่มันก็หลายอย่างหลายแง่หลายมุมพี่น้องเนาะ ก็ขอให้พี่น้องนำไปปรับใช้ผมชาวเกษตรกรมือใหม่หรือมือเก่าพี่น้องเนาะ แต่พวกมือฉมังเก่าเขาอีหลีบ่ต้องบอกหรอกพี่น้องเพราะว่าเขาประสบการณ์เขาหลายพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาผ่านมาสิบ สามสิบปีเนาะอืมส่วนผมก็บ่เก่งดอกพี่น้องแค่มีความรู้ดีๆเล็กน้อยมาบอกพี่บอกน้องให้ฟังพี่น้องผมเนาะว่า เฮาสิเริ่มต้นจั่งใดพี่น้องเนาะว่าเฮา สิเริ่มต้นในจุดไหนก่อนเนาะว่าเราจะทำอย่างไรบ้างถ้าเริ่มต้นนี้เราก็ต้องปลูกหญ้าไปก่อนพี่น้องเด้อปลูกหญ้าไปก่อนจักไร่สองไร่พี่น้องนะอืมถ้าโง่มีทุนหน่อยทุนหลายก็แล้วแต่พี่น้องเนาะถ้ามีทุนเยอะเราก็ปลูกหญ้าเยอะหน่อยสักสี่ห้าไร่หรือสิบไร่เนาะพี่น้องเนาะปลูกไว้ ไผ่งัวพี่น้องเวลาเอางัวมาจะจังบ่ต้องยากพี่น้องมา งัวโป่งงัวโป่งอ่ะครับผมหญ้าโป่งปั๊บเฮาก็เลยซื้องัวมากินเลยพี่น้องครับตัดให้เพิ่นกินครับผมในนี้จะง่ายกว่านะเพราะว่าเตรียมหญ้าไว้ แต่ผมซื้อมาตะกี้ผมบ่ได้เตรียมไว้เลยพี่น้อง คอกก็บ่ทันได้เฮ็ดได้ผมซื้อมาว่าแฟนผมอยากได้นะเพิ่นอยากเลี้ยงว่าเพิ่นฮักงัวอีหลีพี่น้องว่า เลี้ยงไปเลี้ยงมามันได้ผลพี่น้องอ้วนขึ้นพี่น้องนี่ดีการฉีดยงฉีดยาให้เพิ่นพี่น้องโอ้นี่แหละเพราะว่า คนฮักงัวพี่น้องก็ดูแลงัวดีๆครับผมเพราะว่ามันงัวสิอ้วนขึ้นได้ ให้กินทั้งอาหารเสริมอาหารข้นพี่น้องนี่แหละ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายพี่น้อง